สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจากหลังจากเที่ยวพี่โยเลิกงานกลับมาเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะพอดีพี่โยได้ขวดมาที่ว่าพี่โยเก็บไว้ สำหรับเอาไปขายนั่นเลยจ้ะทีนี้กลับมาถึงบ้านแล้วก็เลยเอาลงรถลงอะไรแล้วก็ให้แมรี่กับน้องแก้มเตรียม ตัวแกะทำอะไรกันเลยจ้ะ พี่โยก็เทไว้ให้เรียบร้อยกำลังนั่งนั่งอยู่จ้ะไปเดี๋ยวไปดูแมรี่กับน้องแก้มแกะขวดกันนะจ้ะ ไปจ้า โอ้ทำอะไรกันเนาะสองยายหลานนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
<laughs> เออ
นี่จ้ายายลี่จ้า
นี่จ้ะ เป็น
จะไอ้นั่นบีบขวดเอาไว้กันนี่นะ
อืม พอดีพี่โยเก็บมาวันนี้ได้มาสองถุงเลยจ้ะนะ น้องแก้มเปิดฝาเลยลูกจะเอามีดกรีดเลย
อืม
อันตรายเปิดฝาแล้วก็บีบ
เปิดฟ้านั่นก็ได้ลูก นี่นะค่อยๆบีบกันนี่นะลูก แต่ว่าเอานั่นออก
เราแค่เอาสติ๊กเกอร์ออกเพราะว่าถ้าเอามีดมันจะ
นี่ นี่กันมากันนี่ลูกเราก็เอานี่กัน
เชิง นั่นนะจ๊ะ กลัวมีดบาดมือ
ค่อยๆแกะมันจะได้ไวๆ เออ
ใส่คนละถุงไปเลยนะ
บีบเนี่ยจะได้ใส่
โอ้ยน้องแก้มก็เก่งแล้วจ้ะนี่มาช่วย ยายเลยนี่เลิกโรงเรียนมามาอยู่กับยายเดี๋ยวจะมารอแม่ โยให้ดูบรรยากาศยามค่ำ อันนี้ ตะวันเริ่มตกดินเลยเด้อจ้ะนี่
ค่อยๆลูก
โอ้จะให้แต่แสง พระอาทิตย์อยู่นู่นจ้ะ บรรยากาศยามเย็นโย อยากถ่ายให้ดูบรรยากาศยามเย็นของบ้านพี่โยได้นะจ๊ะนี่ ต้นแคเมลี่ก็ยังออกดอกออกอะไรอยู่นะจ๊ะ
จ้ะ
โอ้จ้ะ
นายทำไมไม่ใจเนี่ย
เออกระท่อมตาเด็กสมบูรณ์อยู่นู่นจ้ะ
ใส่ตรงนี้เลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปด้วยจ้ะนี่
เรื่องเป็นเรื่องก็พอ เออ
โอ้ เสียงนกเสียงรถวิ่งผ่านไปมานะจ๊ะนี่ บ้านพี่โยก็อยู่ติดถนนก็ถือว่าเป็นถนนเส้นหลักในซอยหมู่บ้านเลยนะจ๊ะ วันนี้แมรี่มีเมนูอะไรจะให้กินไหมน้อนี่ตอนเย็นนี่
แกงไม่รุ่มเลยจ้ะ
โอ้ ทำแกงมันรุมให้กินอีกเลยได้จ้ะนี่
ตอนนี้มารุ่มมากจากก็เลยต้องหากินก่อนจ้ะ หาง่าย
ช่วง ช่วงนี้มันรุมออกดีนะจ๊ะนี่
ของเพื่อนบ้านนั่นแหละจ้ะไม่ใช่ของเมลี่ดอก
<laughs> แมรี่ยายเขาตัวเองแล้วจ้ะของอยู่ของกินแต่ว่ามีต้นดอกแคตรงที่ว่าถ่ายให้ดูนั่นแหละนะจ๊ะที่ว่าแมรี่ปลูกแล้วมันต้นใหญ่
แต่ว่ามันก็เชิงมีเพียมาลงอีกจ้ะรอยเมลี่เลยตัดออกทิ้งเพียมันลงมันสงสัยจะช่วงแรงนะจ้ะเลยมันเพียลงเลย
แล้วแมรี่ปลูกไว้แต่หน้าฝนก็ต้นใหญ่ไวๆเดี๋ยวนี้จะไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะแม่เนาะ ว่าแมรี่ปลูกตอนหน้าฝน
นั่นเด็ก ใช่
ปีที่แล้วนี่เองจ้ะ
มันก็ได้กินทั้งดอกด้านนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเนื้อมาเพียมาลง แต่เก็บดอกอยู่สองสามทีจ้ะ
นี่ก็เป็นขวดที่พี่โยได้มาสองถุงวันนี้ด้วยจ้ะนี่
หนูทำสอยแขนด้วย
ทำสอยแขนโอ้
ประหยัดเนี่ยคือหาใส่โปรแขนเนาะ วันนี้เด็กเบิดวันเลย
เสียงรถผ่านไปผ่านมานี่เลยเด้อจ้ะนี่
ช่วงนี้เขาก็ถูกมันได้จ้ะเราก็ลูกกระทุกดิน
ถูกมันถูกอ้อย
ทางอ้อยทางมันช่วงนี้
ต้นยูคา มาต่อกันเลย <laughs>
<laughs> แต่ยินเสียงแม่ดีไม่ดอก วางเสียงรถแล้วด้วยจ้ะ
เลยจะไอ้บ้านอยู่ใกล้ถนนก็ต้องนั่นนะจ๊ะ จะไม่ค่อยได้ยินเสียงอีกทีก็นั่นแหละจะมืดค่ำดำดึกไปแล้วนู่นแหละ ถึงจะไม่ค่อยได้ยินเสียงรถนะจ๊ะแต่ว่าอย่าว่าเลยจ้ะพอตอนกลางคืนก็ เบ้นเบ้นเบ้นเหมือนกันนะจ๊ะนี่ เอ
<laughs>
อมีปลอกแขนด้วยนี่นะ
เป็นคุณหมอในสายปอกแขน
ใช่
วันพรุ่งนี้น้องแก้มก็จะเตรียมตัวไปเข้าค่ายเลยด้วยจ้ะนี่ไม่ได้เจอน้องแก้มหนึ่งวันเลยจ้ะ
หนึ่งคืนเลย
อืมคืนด้วยหนึ่งวันหนึ่งคืนใช่ไหม
ก็หนึ่งวันหนึ่งคืนนั่นแหละดิ
สองวันหนึ่ง
อืม โอ้ยยายจะคิดถึงหรือจะดีใจว่าหลานมาอยู่นี่
<laughs> ยายดีใจเลย
เสียใจหรือดีใจนี่หลานไม่อยู่นี่
<laughs> จะเงียบไหมล่ะเว้
นี่จ้ะ
ยจะไม่มีใครมาเกี่ยวยายเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวพี่โยได้นะจ๊ะนี่ ให้น้องแก้มก็ยายมานั่ง นั่นคนเราก็คุยกันอันไหนน้ำเหลือก็เอาเทหลุดต้นไม้ไปเลยเด้อจ้ะนี่ โอ้เด้อ
นี่เดียวกันนี่มันใส่เออถุงใส่อะไรไว้ได้จู้ได้แต่มัน มันก็ได้น้ำหนักดีดา ชุดโกดนี่ก็สองถุงใหญ่ๆจ้ะก็ได้แต่สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยก็ถือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟไปเลยนะจ๊ะนี่ถ้าเดือนหนึ่งได้ประมาณ นั่นก็ได้เลยจ้ะค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องควักจ่ายเองก็ถือว่าเอาส่วนตรงนี้ไป เป็นค่าใช้จ่ายไปนะจ๊ะนี่หรือว่าถ้าไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ซื้ออยู่ซื้อกินกันได้เลยจ้ะ ที่พี่โยเก็บมานี่ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะนี่
ต้นกล้าอันถุงดำของยายยังไม่ได้เอามาเด้น่ะถุงดำก็ยังไม่ได้แก้เด้อันหนึ่งเด้ เห็นเจ็บมาแต่วัดนั่น
เออห
ง่ายปะ
วงเลนอยู่นั่นแหละไม่ยอมแกะช่วยยายนะ
อู้สองขวดใหญ่
สองขวดใหญ่
ขวดใหญ่มันบีบง่าย
นายโพยังขวดใหญ่ นายโพหรือยังขวดใหญ่นี่
อีกถุงนึง โอ้นี่น้องนายกลัวไม่ไม่มีอะไรทำเนี่ยจะยกมาให้อีกถุงหนึ่งเลยจ้ะนี่
<laughs>
ใจเป็นห่วงแมรี่หลาย
ขวดว่าอันใหญ่ว่ามาโดนช่วยให้ไปโขก น้องเก็บถูกไปเอามาไปยายคำโถงอุ้มไว้ค้ากันได้รู้ไปกวดมาให้เก่าเลย
แก้มกวดกวดไปให้ยายหน่อยเร็วนี่ก็ยื้อมาเลยนี่นะหนูก็ยื้อมาเลยนั่นแหละไปใส่แล้วก็ติดอย่างนั้นดินะ
ใจเดี๋ยวไปกวดออกทำไมเรา เวลาหนึ่งอยากใส่จะโตดมาใส่เลย เออเยอะมากใส่ยาย
ว้าว
ขวดอะไรน่ารักจัง
อันนี้เป็นกระป๋องก็
เอากระป๋องไปค่ะ
เดี๋ยวก็แยกกันไปต่างหากนะจ๊ะเพราะว่าราคากระป๋องกับราคาเพื่อจะแตกต่างกันไปนะจ๊ะ อ่าน้องเกม <laughs> เลยสนุกไปเลยนะจ๊ะน้องเกม
โอ้ใครมาเหรอเว้
โอ้นี่
ย
แม่สิ
ทีมงานตัดอ้อยก็มาก็พอดีเลยจ้ะนี่โอ้ไปจอดไกลกันเถอะละหนู
เออ
เดี๋ยว หนูไปหาแม่
เอาแกหนูไปหาแม่ก่อนไป
อ้าวทิ้งยายเลยนะ
ดูดู
นี่จ้ะ กลับมาจากตัดอ้อยกันพอดีเลยเลยจ้ะนะ
สวัสดีค่ะโดนัทค่ะ
โอ้โดอัดโดนัทไปตัดอ้อย
เดินดัดตอนตัดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจากฝนจะตกแรงอย่างไรเดี๋ยวนี้
<laughs> นั่นก็น้องต้นกล้าด้วยจ้ะนะเดินไปนะ ได้อะไรมากินน้องแก้ม
ไหนไหม
อุ้ยฉายไหมนี่เด้อเว้ย
เออแม่ซื้อสายไหมมาให้ ได้จักบาทอะซื้อของกินหมดนะ
เออ วันนี้ได้จักหน่อยน่ะซื้อของมาอีตุ้ยตุ้ยจุ้ยกันนี่
ทีมงานก็ มาเต็มรถกันเลยนะจ๊ะนี่ เออซื้อของมาฝากยายด้วย
อุ้ยซื้ออะไรมาฝากยายอุ้ยโอ้ยคนเก่งคนเก่งเลยหลานชายก็หลานสะใภ้
หลานชายด้วยจ้ะนี่น้องใน สวัสดียังครับนี่น้องในนี่
นี่ก็อีกอันหนึ่งนี่
นี่เป็นลูก
เอาไปไว้นู่นลุกมาไว้
คนกลางของน้องนิ้งนะจ๊ะนี่น้องในไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเนี่ยจะ
น่านมาฝากเงินไว้ด้วยจ้ะนี่ดูเลย
<laughs> ไปตัดอ้อยมากมาฝากยายมาละลอยด้วยจ้ะนี่หลานชาย
อ่ะเอาถือไปวางไว้นู่นก่อนก็ได้ลูกไปเดี๋ยวยายจะไปกินนู่นไปไป
ซื้อขนมมาฝากยายด้วยด้วยจ้ะนี่โอ้นี่
โอ้เก่งจริงๆเลย ได้ก็ไปทำงานก็ได้มาฝากยายไว้ได้นี่ เดี๋ยวยายจะไปแปลสภาพให้
<laughs> ฝากจำด้วยนะว่าหลานฝากกี่บาทแล้วไม่ใช่อุบอิบหาย
ไม่ใช่จะลืมนี่ เดี๋ยวเอา เอาไอ้ชามมาใส่แกงมะลุมเด้อเด้อ
นี่จ้ะ
ไม่ได้ห่อให้เจ็บก็คือ
น้องแก้มก็ได้ของฝากจากแม่เหมือนกันด้วยจ้ะนะสงสัยแวะบันนี่ตลาดนัดโอ้นี่มีตลาดนัดเลยแม่แวะตลาดนัด
มีตลาดนัดเลยก็แวะกันนะเด็ก
ซื้อสายไหมมาให้นะจ๊ะนี่
สงสัยจะส่งให้ยายจักอันใช่หรือวะ
แมรี่ก็ยังไม่แกงมาลุ่มเลยก็เตรียมเรียกให้เพื่อนบ้านเอาชามมาใส่ไปรอเลยเด้อจ้ะนี่แกงมาลุ่ม การบอกว่าแล้วก็เอาชามมาใส่แกงมาลุ่มด้วยจ้ะนี่ เดี๋ยวก็ต้องทำขวดทำอะไรเสร็จก่อนนี่แล้วจะถึงจะได้ไปแกง
ลืม ลืม <laughs> ลืมข่าวลืมข่าว
เจ้าขวดเนี่ย
อืม
ก็
อืมสวยดีเนาะน่ารัก
เอามีดปาดทะลุ
อันนั้นต้องเอามีดลูกนู้ระวังมือด้วยเด้อลูกเด้อ
ทำยายก็หลานก็แต่ทำนั่งคุยกันไปอืม
ยายบีบนะมันแข็ง
เออ
อันไหนแข็งไม่ต้องบีบก็ได้ลูกมันบีบไม่ได้ก็
อันไหนก็ใส่ถ้าบีบไม่ได้ก็ใส่อย่างนั้นเลยลูก
อืม
น่ารัก
อืม อ่ารักกับป๊อกล็อกเหมือนน้องแก้มเลยอืมอืมขวดแข็งดีเลยเนี่ย
โอ้นี่
เดี๋ยวเราไปใส่น้ำไปมันไปวัด น้ำไปไปกวดน้ำ ได้รดต้นไม้ผมเลยน้ำโอ้
นี่ก็เป็นต้นไม้ที่แมรี่ปลูกเอาไว้ด้วยจ้ะนี่ นู้จะมีสวนอยู่ตรงนู้นด้านะ ตรงบอนที่ว่า
กำลังงามเลยจ้ะ
โต๊ะนั่งกินข้าวบอนพี่โยจอดรถนะจ๊ะ ขนาดแรงๆแต่ก็ยังเขียวดีเลยจ้ะนี่เพราะว่าแมรี่รดน้ำทุกเช้านะจ๊ะนี่ โอ้ ป่าก็เริ่มมืดแล้วจ้ะนี่
แรงแรงมันมันรีก็จะเดียวมันเดี๋ยวจ้ะนั่นน่ะ ตั้งแต่ปลูกยังไม่ฝนไม่ตกใส่จักทีเลย อืมอืม มันก็ราคาก็ถูก
บีบน้องแก้มบีบให้สุดก่อนลูกแล้วค่อยนั่นเดี๋ยวมันจะก็รวมเองไหม
ต้องบีบก่อนลูกต้องบีบให้มันนั่น
เออนะ แล้วก็ดึงตรงบอลมันเออนั่นหนูอย่าไปนั่นแกะถ้ามันแกะยากลูก เอ้ย เวลาหนูโตหนูไปตรงไหนเจอก็เก็บมาไว้ให้ยายก็ได้หนูเก็บไปเองก็ได้เวลานั้นก็ไป ขายหนูก็จะได้ไว้มีกระตังใช้ด้วยนี่ ถามยายด้วยยายขายได้ที่หนึ่งกี่บาทกี่บาท
หลายบาทนะลูกเจ็บแบบหลาย
หัดเก็บเอาไว้แต่น้อยจะได้มีกระตังไว้ใช้
ๆเจ็บขายได้ก็หนูก็เอาใส่ออมสินไว้
หนูมีออมสิน
เอาตังค์
ออมสินหนูเป็นกล่องแบน
อืม
เก็บได้หนึ่งร้อยบาท
ไม่มีนับไปเดือนนี้
ออมสินที่ยายหายไปพังหมดแล้วนี่
แบ่งยี่สิบห้าไหวเลย
นี่
ฮึออมสินที่ยายหายไปพังหมดแล้วนี่
ใช่
ใส่หนูถูกเอาออกมาแล้วนี่
ของยายยังใส่เหรียญไว้อยู่เลยฉัน เห็นกับปุกสองกับปุกของยายเหรอนะกับปุก
นั่งทำกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่
หรือเปลี่ยนเป็นกล่องแบน
ทำจนกว่าจะหมดเลยนะจ๊ะ
อืม
โอ้นี่แม่ค้าก็มาขายผักขายอะไรด้วยจ้ะ ขายผักช่วงเย็นนะจ๊ะเนี่ยเออไปแล้วจ้ะเนี่ย
เอาทุกอย่างเลยเนาะแม่ค้านี่เนาะ
แต่บรรยากาศนะจ๊ะนี่
ไม่ให้รอดพ้นเลยนะจะเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดโอ้โหขา
อ้าวแมรี่ปวดขาเลยนะเสียงบ่นปวดขาเลยจ้ะนี่
โอ
อ้าว
้
ขวดก็เลยบีบมาแล้วนี่
อืมอันบีก็มีลูก อันบีก็มีอันไม่บีก็มี
อันนี้ก็รอยที่ว่าเก็บมาตามงานตามอะไรนะจ๊ะเวลาไปงานไปอะไรเก็บมานี่ เอามาใส่ถุงดำรวมกันนี่จ้ะ เดี๋ยวจะได้ได้มารวมกันหลายๆนะจ๊ะนี่ แกทำง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้นะ
บางอันก็ไม่มีฝา
อืมไม่มีก็ไม่เป็นไรละ
ไม่มีก็ไม่เป็นไรลูก มีก็ใส่ไปเลย
เดี๋ยวก็ทำไปเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวเมลี่ก็จะไปทำกับข้าวให้กินด้วยจ้ะ
เมื่อกี้หนูเกือบเอาเปลือกใส่ถุง
อืม แต่พิษอัน บีบได้เปิดฝาบีบได้ลูก ถึงมันจะเอาง่ายกับปีเปิดฝาแล้วก็บีบให้มัน
มันต้องจุดีลูกนักดีด่า
เดี๋ยวให้แมรี่นั่งบีบไปเรื่อยๆพี่โยพาไปดูเลยจ้ะที่ว่าบีบเสร็จแล้วเอาไปไว้ตรงไหนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยพาไปดูจ้า นี่จ้ะหลังจากที่ว่า บีบเสร็จแล้วพี่โยกับแมรี่กับน้องแก้มก็จะเอามาใส่ถุงเขียวนี่ไว้ด้วยจ้ะนี่ใส่ถุงใหญ่ๆเวลาเขามารับซื้อนี่ ที่แมรี่ขายเนี่ยจะสองถุงอันนี้นะจ๊ะ ก็ได้ประมาณนั่นแหละสี่ห้าร้อยเลยด้วยจ้ะนี่สองถุงใหญ่ๆนี่เพราะว่ามีอยู่ทำไว้สองถุงนะจ๊ะ ก็เลย จะทำเสร็จแล้วก็จะมาหยิบใส่นี่เวลาเขามาชั่งเขายกชั่งทางถุงนี่เลยนะจ๊ะนี่ที่ว่าแกะอันนี้ออกนะจ๊ะ เห็นถุงหน่อยๆขนาดนี้สองถุงก็ได้ตั้งสี่ร้อยห้าร้อยด้วยจ้านี่นะ จ้ะหลังจากที่ว่าพี่โยพาไปดู ที่ใส่ขวดเสร็จสับก็กลับมาดูน้องแก้มกับยายต่อนะจ๊ะนี่โอ้ เออ แก้มเก่งเถอะเว้ยนี่ พอดีแหละจ้ะเดี๋ยวน้องแนนกลับมาอาบน้ำอาบท่าก็ เตรียมมา ให้แมรี่ทำกับคงกับข้าวแล้วก็จะได้กินกันนะจ๊ะ
ให้ยายเก็บเพื่อ
อืม อาชีพเสริมสร้างรายได้นะจ๊ะนี่ ให้กับครอบครัวพี่โยได้จ้ะนี่ เดือนหนึ่งขายที่หนึ่งก็ได้นั่นเลยจ้ะอย่างที่บอกได้ค่าน้ำค่าไฟไปจ้ะ รถห้อยก็มาเลยจ้ะ นู่น นานี่ก็นาตัดอ้อยนะจ๊ะ
ยา แบนเต็มปากเลย
เอ อ เหลือหลายไหมน้อไก่เซ็ตหมดยัง
รับเด็ดแหละลูกนะมันจะหนัก
เดี๋ยวตะวันจะเริ่มหลับป่าเลย <laughs> แต่บรรยากาศเริ่มมืดแล้วเด้อจ้ะเนี่ย
บรรยากาศเริ่มโอเคแล้ว
ที่ตะวันก็หายไปแล้วจ้ะนู่น
หน้าไปก็ แต่คำก็คำเอาคำเอา
หน้าหนาวขำไวนะจ๊ะ เสียงขวดแก้วแล้วนี่นะ
หูได้เท่านี้แล้ว
เออน้องแก้มได้ยังเยอะเลยนี่โอ้เก่งแต่ว่านี่ได้ครึ่งถุงเลยเอาอีกเอาให้เต็มเด้อ เอาให้เต็ม ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะนี่สองยายหลาน อันนี้ถ้าถ้ามองดูน้องแก้มนี่ก็เป็นช่วงแมรี่ไว้นาตึงเด้อจ้ะนี่ <laughs> แต่ถ้ามองมองแมรี่ก็มองช่วงน้องแก้มตอนจะตอนตอนเฒ่านะจะดูน้องแก้มตอนเฒ่าก็คือดูแมรี่นะจ๊ะนี่ แต่ว่าถ้าจะดูแมรี่ตอนเด็กก็ดูน้องแก้มนะจ๊ะนี่ เอฟ ซี ก็จะเปรียบเทียบเอาเด้อจ้ะว่าคือกันไหม
นอกขวดเหล็กอ่ะ
โอ้ขวดเหล็กก็ต้อง
วันเล็กก็เอาเด้อลูก
มันเขียนมันมีอะไรด้วย
หลายกันเลย ได้หลายกันเลยกันเลยรอยฟ้ามันก็มี
แต่ นะที่พี่โยบอกนะจ๊ะถ้าอยากเห็นแมรี่ตอนเด็กหน่อยก็ดูน้องแก้มแต่ถ้าอยากเห็นน้องแก้มตอนเฒ่าก็ดูแมรี่ไปก่อนเลยนะจ๊ะนี่ <laughs>
ได้ขวดเนี่ยมันมีฝา
โครงหน้าเดียวกันเลยจ้ะนี่
สมบล็อกเวน ตัวนี้รอยอันที่ฟ้ามันลูก
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะให้แมรี่กับน้องแก้มทำไปเรื่อยๆดีกว่าไก่เสร็จแล้วแหละจ้ะนี่อีกแป๊บเดียวนะจ๊ะพี่โยต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า